อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซและชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงเอ๋ก็มาเที่ยวนะครับที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับลุงเอ๋ก็มาจองโฮมสเตย์ไว้นะครับ เป็นโฮมสเตย์ของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันคืนนี้ลุงเอ๋จะมาค้างที่นี่นะครับ เป็นโฮมสเตย์กลางนาครับไปเราไปดูกัน อ่านี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นแพกลางน้ำนะครับ อันนี้เป็นแพกลางน้ำนะครับ อันนู้นเป็นชั้นบนนะครับ เลือกเลือกนอนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสระนะครับ ส่วนทางฝั่งนู้นก็จะเป็นนานะครับ โฮมสเตย์กลางนานะครับ นี่บรรยากาศนะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่าเล็กโฮมสเตย์นะครับ เจ้าของโฮมสเตย์นี่ชื่อเล็กนะครับ เล็กโฮมสเตย์อ้าวเฮียเล็กครับไหนขอเสียงหน่อย อ่าป้าปุ้ย นี่นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ อ่านี่ครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังนะครับ
กำลังหิว
กำลังจัดสัมภาระนะครับ มีอะไรกินบ้างเอ่ย นี่ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ส้มตำนะครับ
ลาบปู
ส้มตำแล้วก็เลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะฮะ ปลาราดพริกนะครับ อันนี้อะไรครับป้าปุ้ย
ลาบปูกินเป็นไหม
ลาบปูฮะ
กินเป็นไหม
ลาบปูกินไม่เป็นหรอก
ลองดู
แล้วนี่อะไรครับ หัวหมูนะครับ หัวหมูนึ่ง น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ อันนี้อะไร กากหมูนะครับ
หมู
มีปลาราดพริก มีลาบปู มีส้มตำนะครับ แล้วมีบักบักข้าวเหนียว อืม คืนนี้เรามานอนกันที่ คืนนี้เรามานอนกันที่เล็กโฮมสเตย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู พาไปดูอ่า ที่พักก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ทางลงที่พักนะครับ กระดานแผ่นเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เขาคิดอะไรอยู่นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นที่พักนะครับ มีที่นอนนะครับ เปิดไปก็จะเป็นน้ำเลยนะครับ เราไปดูอันที่สองนะครับ ว่าไงนะ
ไปกินกับน้ำ เมื่อกี้เห็นพี่ออกมา ซื้อ
นี่ครับจัดสำรับนะครับ โฮมสเตย์กลางนาของเรานะครับ อ่า อันนี้ก็ที่พักอันที่สองนะครับ นี่ ขึ้นมาชั้นบนนะครับตึ๊ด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  นี่นะครับ ไม่มีแอร์นะครับมีพัดลมให้นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กระชานนะครับ ออกมาชมวิว นี่นะครับ บรรยากาศ มีนาล้อมรอบ อ่ะ ตอนนี้สุขจะตั้งสำรับเสร็จแล้วนะครับ